ครับก่อนอื่นนะครับให้แนะนำตัวกันก่อนครับแล้วก็ พูดถึงเหตุผลที่ตัดสินใจเลือกมาเรียนที่คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรแห่งนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อ Zhao Jiajia มาจากประเทศจีน เป็นนิสิตแลกเปลี่ยน ตอนนี้เรียนสาขาวิชาภาษาไทยที่คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ เหตุที่ฉันมาเรียนภาษาไทยที่นี่คือ ฉันคิดว่ามหาวิทยาลัย ของประเทศไทยที่มีชื่อเสียงมีมากมาย แต่มหาวิทยาลัยนเรศวร สร้างครบ 32 ปีแล้ว แล้วสร้างชื่อเสียงและระดับในไทย มหาวิทยาลัยนเรศวร ต้องมี อะไรที่แบบพิเศษมากกว่ามหาวิทยาลัยอื่น จึง เรียก เรียนภาษาไทยที่นี่ แล้วก็ พิษณุโลกอยู่ระหว่างกรุงเทพและเชียงใหม่ ไม่มีอุตสาหกรรม แล้วจะ คิดว่าอากาศที่นี่จะดีแน่นอน แล้วก็มีสิ่งแวดล้อมที่เหมาะเรียนรู้ แล้วให้ จิตใจของฉัน สงบจึงมา เรียนภาษาไทยที่นี่ค่ะ เพื่อนๆในมหาวิทยาลัยนเรศวรหลังจากฉันมาถึงที่นี่พวกเขาสอนความรู้ใหม่ๆให้ฉันมากมาย สิ่งที่พวกเขาสอนคือสิ่งที่นอกเหนือตามโรงเรียน ส่งผลให้ตอนนี้ดิฉันมีความก้าวหน้ามากกว่าเดิมแล้ว ประเทศจีนกับประเทศไทยมีความสัมพันธ์ดีแล้วก็ สนใจ วัฒนธรรมของประเทศไทยจึงอยากเลือกเรียนภาษาไทย ค่ะ ตอนที่ในประเทศจีนฉันเรียนภาษาไทย2 ปีแล้ว แล้วตอนนี้เรียนมหาวิทยาลัยนเรศวรเป็นระยะเวลา1 ปีการศึกษา แล้วจะกลับไปจีนเรียนต่อ1 ปีแล้วจะจบแล้วค่ะ พิษณุโลก อยู่ระหว่าง กรุงเทพกับเชียงใหม่แล้วมี สถานีรถไฟ สถานีขนส่ง และมี สนามบิน จึงถ้าอยากไปเที่ยวที่ ทั่วประเทศจะสะดวกมากเลย
อาหารที่ชอบชอบทานอาหารอะไรครับ
อาหารของไทยอร่อยมีเยอะมาก ฉันชอบกิน ส้มตำ แต่ชอบกิน ตำข้าวโพดที่สุดเพราะว่า อาหารนี้ไม่ค่อยเผ็ด
ครับจากการที่เราได้มาใช้ชีวิตศึกษาที่มหาวิทยาลัยนเรศวรความยากง่ายของการเรียนที่นี่เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังด้วยครับ
เรียนภาษาไทยที่มหาวิทยาลัยนเรศวร ก็มีความยาก เพราะว่าฉันเป็นนิสิตแลกเปลี่ยนแล้วก็จะเรียน ด้วยกับเพื่อนคนไทยอยู่ห้องเดียวกัน อาจารย์จาก การเรียนการสอนไม่ใช่โดยเฉพาะสำหรับ ชาวต่างชาติจึงน่าจะ ตามไม่ทันตอนต้น ถ้าเรียนกับเพื่อนคนไทยสามารถ ยกระดับความสามารถของตัวเองก็คือเรื่องดีสำหรับตัวเองค่ะ
ครับ อยากจะฝากถึงผู้ที่สนใจจะมาเรียนภาษา หรือว่ามาเรียนที่คณะมนุษยศาสตร์ ในช่วงท้ายครับ
ผู้ที่สนใจอยากมาเรียนที่คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรต้องเตรียม ความรู้พร้อม เพราะว่าถ้าอยากมาเรียนที่นี่ต้องมีความรู้ พอดี เพราะว่าถ้าไม่มีความรู้ แล้วก็ น่าจะจำไม่ทันแล้วก็ เรียนยาก ใช่ค่ะ ถ้ามีเพื่อนคนจีนมาเที่ยวที่นี่ ฉันจะพาพวกเขา ไปเที่ยวที่ สถานที่ท่องเที่ยวของพิษณุโลก เช่นวัดใหญ่ วัดจีน แล้วก็มี สถานที่อื่นๆ แล้วก็ จะพาเพื่อนๆมา เที่ยวที่มหาวิทยาลัยนเรศวรแน่นอน เพราะว่าฉันคิดว่า มหาวิทยาลัยนเรศวรเป็นที่ที่สวยงาม แล้วก็มีอาจารย์ใจดี แล้วก็มีเพื่อนๆใจดีค่ะ欢迎我的中国朋友到彭世洛来游玩，因为彭世洛有很多著名的景点，例如大庙、中国庙。如果你们到这里来玩的话，我会邀请你们来纳瑞轩大学做客，因为这里的风景很美，老师很善良，同学很有爱。谢谢大家。